สวัสดีครับ วันนี้มาชมรถกระบะที่แพงที่สุดในท้องตลาดเมืองไทยวันนี้นะครับ กับ Ford Raptor 1,900,000 บาทมีทอนนะครับ กับรถสมรรถนะสูง กับฟิล์มกรองแสงมาตรฐานสากลนะครับ 3M รุ่น ceramic ultra clear ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งนะครับ เป็นฟิล์มขนาดความเข้มรอบคัน 80% ด้านหน้าเป็น 40% นะครับ อยู่ในรถ มืดนอกสว่างใน ใสเคลียร์ สบายตา กับเปอร์เซ็นต์การลดความร้อนสูง ไม่ drop หรือรบกวนสัญญาณการสื่อสาร บัตร Easy Pass สัญญาณ GPS นำทาง และสัญญาณโทรศัพท์นะครับ กับงานติดตั้งการรับประกันมาตรฐาน 7 ปี กับเรา Autotech CarDesign จำหน่ายและติดตั้งฟิล์มกรองแสงหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3M HI-kool LAMINA หลายซีรีส์รุ่นให้เลือกนะครับ สนใจติดต่อเราได้นะครับ ตรงกันข้าม ปตท.วนารมย์ ถนนเลี่ยงเมือง อุบลราชธานี กับหมายเลขติดต่อ 06364-999-56 และ 0868-599-633 กับงานติดตั้งมาตรฐานกับเรา ผมตีออโต้เทค ยินดีให้บริการครับ เสริมด้วยระบบกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ กับรถดีมีมาตรฐานกับสินค้าดีมีมาตรฐานเช่นเดียวกันครับ มีแอปพลิเคชันรองรับทั้งระบบ Android และระบบ iOS เข้าชมคลิปภาพและโหลดมาในระบบไร้สาย กับงานรับประกัน 1 ปีเต็มครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ